อ่ะออมทำถึงเรื่องที่เราแต่งหน้าใช่ไหมอุทาหรณ์ที่
อุทาหรณ์เลยค่ะอืม
อ๋อ
แบบว่าเออ ยังไงครับ
ยังมีรอยอยู่เลยเห็นปะคะ
เออ
คือปกติออมเป็นคนที่แพ้อะไร ยากมากเลยนะคะ เป็นคนที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยแพ้อะไรอะ
อ่ะ
ชนะมาตลอดแบบว่า
อืม
เรื่องไม่ว่าจะครีมหรือว่าเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออมก็แปลกใจว่าทำไมออมอะอยู่ดีแบบผดออมขึ้น ก็เลยเออเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าวันนั้นน่ะออมเป็นไข้ใช่ไหมออมก็คิดว่าออมอะไข้แตกแล้วแบบมันจะเป็นแบบแตกออกมาที่หน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เลยไปถามทุกคนเขาบอกว่าไข้แตกไม่มีผื่นที่หน้า
เออ
<laughs> ก็เลยทำอะไรอ่ะ อ๋อ วันนั้นก็คือลืมเอากระเป๋าเครื่องสำอางไปแล้วออกไปข้างนอกต้องแบบไปไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันมีลิปสติกอยู่อยู่แท่งหนึ่งออมก็เลยเอามาทาปากทาแก้มทาตาคือแท่งเดียวไง
อ่า
เออคอนเทนต์เนาะสาย content creator แล้วก็อุ้ยสวยงามเวลาทำคอนเทนต์แล้วผ่านมาวันหนึ่งมันก็เลย ผื่นขึ้นนะคะ
อ่า
เราก็เลยโทรไปถามเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ พี่ที่ที่เป็น อาร์ แอนด์ ดี ให้กับแบรนด์เครื่องสำอางที่ออมทำอยู่อะค่ะ ลิปสติกไม่ใช่แบรนด์ฟินบิวตี้นะคะทุกคน <laughs> เป็นแบรนด์อื่นนะคะ
เออ เออ
แบรนด์ฟินยังไม่มีนะคะ ก็คือโทรไปถามเขาก็บอกว่า คือลิปสติกอะมันจะมีแว็กซ์มีอะไรที่มันไม่เข้ากับหน้าเรา ที่แบบแว็กซ์ที่มันแบบเกาะปาก แต่ว่าเวลาทาแก้มทาอะไรอะมันจะไม่ไม่ support กันมันจะอุดตัน ค่ะ
ตอนนั้น
ก็เลยเป็นจุดจบของสายคอนเทนต์ไปเลย
ก็เลยเอาทำ จุดจบสายคอนเทนต์แล้วก็เลยมาทำคลิปเตือนเลยว่าแบบระวังระวังกันหน่อยนะ
เออ อืม
เพราะว่าถ้าเราจะใช้อ่ะอาจจะต้องใช้แบบแนว lip and cheek อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราได้ไปหาหมอผิวหนังไหมอ๋อ
ไม่ได้ไปค่ะ ก็คือทาครีมแก้แพ้อะไรอย่างเงี้ยเอาค่ะ
ตอนที่ผื่นขึ้นตกใจไหม
ก็ตกใจค่ะ แต่แค่งงมากกว่าว่าจะไปทำอะไรมาปกติแบบร้อยวันพันปีไม่เคยไม่เคยเป็นผื่นเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิตกถึงขั้นกลัวหน้าจะพังไหมคุณ
เออแบบว่าพัง เสียโฉมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนนะ คงวิตกเหมือนกันนะคะแต่ว่าพอดีว่าช่วงเนี้ยแบบ
เออ
ไม่ไม่ได้ถ่ายละครไงยังเป็นช่วงพักช่วงเบรกแล้วไม่ต้องไม่ต้องใช้หน้า ก็เลยโอเคดีแล้วไปอะไร
อ่า
นอกจากผื่น
เงี้ยก็เลยไม่ได้วิตก
แต่เรา
นอกจาก
เยอะค่ะ
ไม่กังวลถึงขั้นต้องไปหาหมอหรือว่าอะไรเผื่อว่ามันจะมีมีเอฟเฟกต์
ผื่นมันคือมันมีอาการ เออ
คือเราก็คิดว่ามันก็น่าจะหายเองได้แหละ
อะไรมากกว่าเดิม
อืม
ใช่ค่ะ
นอกจากมันผดขึ้นแล้วมันมีอาการคันเกิดขึ้นไหมครับบนหน้า
คันแล้วก็ผดขึ้นค่ะ
อืม
มันเกิดจากการที่แว็กซ์ที่มันอยู่ในตัวลิปสติกอะค่ะ มันไปเคลือบตามรูขุมขนที่หน้าเรา
อืม
อืม
ใช่ มันก็เกิดการอุดตันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราออกไปข้างนอกมันเจอฝุ่นเจออะไรมันก็ยิ่งสะสมอะค่ะ
อืม
ซึ่งออมก็คิดว่าหลายๆคนอะน่าจะยังไม่รู้นะ ว่าลิปสติกอะมันทาหน้าไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยออกมาทำคลิปค่ะ
เข็ดเลยไหมคะไม่ไม่ไม่ทาเลยไหมครับคุณออม
เข็ดเลยเพราะกว่าจะหายมันนานนะคะ
เออ
กว่าจะหายก็คือแบบนี่ออมว่าสองอาทิตย์แล้วมันยังเหลือร่องรอยอยู่เลยอะค่ะ
อืม
ต้องระวังเนาะ
อ่ะถ้าอยากใครอยากลองทำก็อาจจะต้องเลือกที่มันแบบสามารถ
ใช่ ถ้าใครอยากลองทำจริงๆ มันก็มีแบบลิปสติกที่เป็น lip and cheek อะไรเงี้ยที่สามารถทาได้ทั้งแก้มทั้งปากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม หลังจากโพสต์คลิปไปมีแบบว่าแฟนๆเข้ามาแบบมีเคสเดียวกับออมเกิดขึ้นไหมคุณ
คือออมแบบเซอร์ไพรส์มาก มีคนทำแบบออมเยอะมาก คือออมคิดว่าแบบว่าเขาอาจจะทาแค่ในคอนเทนต์แต่ชีวิตจริงเขาก็ทา
อืม
แล้วเขาก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเขายังผื่นขึ้นอยู่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามาบอกนะคะว่า เออเป็นเหมือนกันเลย เป็นพอลิปสติกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องไหน
อยากจะเตือนอะไรคนที่ ยังไม่รู้มาออมขา เออ
ค่ะก็ก็ขอเตือนแล้วกันนะคะ ใครที่แบบว่ายังแบบเอาลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยมาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยออมก็คิดว่าให้หยุดเถอะเพราะว่าจริงๆแล้วแบบลิปสติกอ่ะเขาน่าจะ support แค่ปาก หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ทาหน้าจริงๆอ่ะอาจจะต้องใช้ที่เป็น lip and cheek นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ความรักเป็นไงบ้างจ้าออมช่วงนี้แหมสักหน่อยไม่ได้คุยกันนานแล้วเออ
เอ๊ะวงวนวงมาวงมา
เอาหน่อยเดี๋ยวความ
ความรักเป็นไงบ้าง
ไม่ได้คุย
ลงความ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคุณ
กันนาน
อืม
ตอนนี้ก็ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ happy เหมือนเดิมใช่ค่ะ
ไม่เพิ่มเติมเหรอคะ
เออไม่มีเพิ่มเติมบ้างเหรอไม่มี
เพิ่มเติมคืออะไร
อยากอยากเพิ่มไวๆไหมอยากอยาก
ไม่มีเออใช่
ส่วนตัวอยากมีความเพิ่มเติม
มันกี่
เติมมาเออ
ไวๆไหมคุณ
ส่วนตัวก็มีความสุขดีนะ
เออ
เออ
แต่นักข่าวดูบิ้วเหลือเกิน
เออ
เออ
นักข่าวอยากอาจจะมีงานงานแต่งงานเธอ
อยากไปงานแต่งออมสุชา
โอ
อะไรเงี้ยเอ้อ
ยขอบคุณค่ะก็
อืม
ก็ถ้าถ้ามีโอกาสอย่างนั้น <laughs> จะเป็นอะไรอะเธอ
ไม่ใช่เหตุแต่ขยับว่าคำถาม
ขยับไปขยับมา ก็ถ้าถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวก็
จริงเขาเขามีเริ่ม
อ่ะเอ๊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 ะมีอะไรแปลกๆอยู่ในเนี่ย
เขามีเริ่มเกินเกินอะไรอย่างนี้หรือยังคะ
คือเราก็คุยคุยกันอยู่แล้วแหละเออคุยเล่นคุยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่ไม่ไม่ถึง timing นั้นรอรอก่อนรอก่อน
อ้าวจริงเหรอ
แสดงว่าเขาเกินบ่อยเหมือนกัน
ฮะ
เขาเกินบ่อย
<laughs> ก็ก็มีบ้างค่ะ
มีกลางนิ้วสยายนิ้วให้เขาเห็นไหมครับว่ามัน
ใช่
นิ้วมันยังว่างอยู
เออว่างแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ
่
ค่ะ
<laughs>
<laughs> ก็แซวๆบ้างมีก็แบบมีแซวๆเนี่ย
เออ นี่ไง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 ยกดูนิ้วแล้ว
แต่เล็บสวยทุกวันใช่ไหม
ตอนนี้
ก็สวยทุกวัน
เออ
ก็ไม่อยากไปแบบ พูดอะไรบ่อยๆนึกออกไหมเราก็แบบว่าอยู่กันไปแบบนี้ก็ก็
อืม
happy ถ้าถึงถึง timing จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนั้นแหละ
timing มันคือ
เออใช่
อีกนานไหมสำหรับเราเอง
ไม่รู้
หรือจริงถ้าเกิดว่าถ้าเกิด
อ่ะเราเคยคิดไหมไม่เอาว่าเออช่วงเวลาวัยเท่านี้โอเคละอะไรอย่างเงี้ย
คือมันคิดแล้วมันก็ขยับไปเรื่อยๆเลย
แสดงว่าตอนนี้คือรอเขามาคุกเข่า
<laughs> ฮะ ก็แล้วแต่พี่แอมเลยเพราะว่า
อันนี้คือฝากบอก
เอา
เออบอกบอก
ไม่ใช่อะไรหรอกช่วงนี้เห็น งานเยอะอ่ะอืมเห็นพี่แอมงานเยอะทำงานเยอะก็แบบ
หลายอย่างเออเยอะ
ให้เขา ทำงานไปก่อน
อ่ะให้เขาโฟกัสเรื่องงา
แล้ว
<laughs> โฟกัสไปก่อน
นไปก่อน
แล้วถ้าเขาพร้อมล่ะคะเราพร้อมไปด้วยปะ
หืม
ถ้าเกิดเขาขอจริงๆเราพร้อมไหมคะ
ถ้าเขาพร้อมอ่ะเออเราเราจะพร้อมไปด้วยกับเขาปะ
พร้อมตั้งนานแล้ว
อ่า
เอ้ย
อันนี้บอกอีกแล้วบอกอีกแล้ว
บอกบอกพี่ๆนะคะ
อ่า
อ๋อนึกอ๋อนึกว่าบอกเขาเรา
ใช
พร้อมนานแล้ว
พร้อม
่
เนาะ
บอกพี่ๆนะคะบอกบอกกันเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะจริงๆอันนี้
เออ
อยากบอกเขาไหมคะถ้าเขาดูอยู่ว่าพร้อมแล้ว
ทำไมต้องชมขนาดนี้ด้วยนี่มันงาน เอส ซี เอส นะ
อ่
เออ
เออฉันก็ฉันก็อยากเห็นเธอแต่งงาน
า
อุ้ยเป็นบ้านที่เขาช่วยเลือกด้วยนะ
แล้วไง
นี่ไง
จริงเหรอเอาจริงเหรอ
เขาบอกว่าคุ้มค่า
เหรอ
พี่แอม
เออ
นี่แอมพี่แอมชีวิตเรื่อง
บอกว่าคุ้มค่า พี่แอม confirm
อ่ะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
อ่า
พี่แอม confirm เราวันนั้นก็เลยอู้ซื้อเลยเพราะว่าพี่แอมแบบช่วยคิดมาแล้วเออ
เออ
แล้วแล้วมีซ้อมเลี้ยงหลานไปอยู่กับเด็กไปอะไร อย่างนี้ลูกๆเพื่อนเยอะแยะแล้วเนาะตอนเนี้ย
เออหลายคนแซวว่าเราซ้อมเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ซ้อมเลี้ยงหลานซ้อมเลี้ยงหมาเออ
อืม
ก็แบบว่า <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอะ
แสดงว่าแสดงว่า
แค่พอลองงานจริงแล้วเป็นไงสนุกไหมกับการเลี้ยง
หลายคนบอก
อืม
เด็กเลี้ยงหมาหรือว่าอะไรหรือว่ามันไม่ใช่ทางเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่ทาง <laughs> ยังรู้สึกว่าอุ๊ย ยัง ยังอยากทำงานน่ะ คือเราเป็นมนุษย์ที่ชินกับการ
ทำงานอยู่แล้ว
ทำงานมากๆ แล้วเราก็ไม่คุ้นที่จะ ที่จะเหมือน full time ในการดูแลเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าโอกาเวลาเราเลี้ยงหลานเลี้ยง
อืม
เด็กอะไรอย่างเงี้ย ที่เราคุ้นเคยที่อยู่รอบๆตัวเรา เราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาใช่ไหมแล้วก็เล่นกับเขามันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงที่
แล้วได้ถาม feeling เพื่อนๆมั้งล่ะแอร์เอยอะไรเอยเขาก็แบบเปลี่ยน look จากแบบ working แล้วมาเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกเหนื่อยมาก พี่แอร์บอกเหนื่อยมาก บอกว่าออมพี่ทำงานมาทั้งชีวิตอ่ะไม่เท่ากับพี่มีลูกคนเดียวเลยอ่ะ
ทำให้เรากลัวไหม
<laughs> กลัวเลย กลัวเลยบอกว่าพี่แอร์พูดให้ออมกลัวปะเนี่ย
เออ
คืออะไรอ่ะ บอกว่ากลัวการแบบมีลูกแล้ว ค่ะ
ชอบเด็กผู้หญิงหรือชอบเด็กผู้ชายครับ
คิดได้ไงเนี่ยไหลไปเรื่อยเลยเนี่ยคำถามไหลไปเรื่อยเลยเนี่ย
หรือว่าชอบทั้งคู
เราเก่ง่มากเลย
เออหรือว่าชอบทั้งคู่
จินตนาการ
จริงๆที่บ้านมีเร่งมีถามไหมคะเรื่องแต่งงาน
อืม
คือถามตั้งแต่แรกๆแล้วแหละ เอาจริงๆหลังๆก็ไม่มีใครถามแล้ว
และอ่า
เลิกละ
หลังๆก็เอาแล้วแต่พวกเธอสองคนละกัน
อ่า
เออ
เออแรกๆเขาก็ถามก็จนเบื่อแล้ว <laughs> ใช่
อันนี้ก็รอแค่เขาแล้วเนาะ
ฮะ
รอแค่มาคุกเข่าเนาะ
รอค่ะ รอรอ
เออ
รอพี่แอม
อ่า
เออ แล้ว แล้วแต่เขาอะเอามาแล้วแต่เขายังไงก็ได้อืม
เราได้เสมอ
แล้ววันนี้ก็มาแล้วค่ะ
เราได้เสมอ
เออมาแล้ว
อุ้ย ยังไงคะ
<laughs>
เรานี่
โอเคค่ะเนาะ
อ่ะ เออ
อ่ะโอเคเอาคุณชา
ขอบคุณขอบคุณ